สี่สิบเอ็ดสี่เก้า
เข้าเกณฑ์เข้าเกณฑ์เข้าก่อนเกณฑ์
บัตรด้านนี้ครับผม
ไปเอาบัตรอันนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับที่สาม โอเคครับ
ขึ้นก๊อฟไปเหรอ ถ้าขึ้นรถก๊อฟคนละยี่สิบ
เอาไหม
เดินไป
ไกลไหมล่ะ
นู้นสุดทางขึ้นเถอะ
เออนั่งเถอะยี่สิบ
นั่งด้วย
ไปกลับเหรอหรือขาเดียว
ไปกลับครับไปสิบบาทกลับสิบบาท
เออ
ไปไม่ต้องกลับได้อยู่
ไปไม่กลับเดิน
ดีครับ กลับไปไม่กลับ
ไปไม่กลับอยู่นี่ นั่งรถกรอบครับ เออนั่งฝั่งโน้นเลยดีแล้วไม่ร้อน
ตอนนี้มันร้อนตอนนี้
ถ้านั่งฝั่งนี้จะร้อน เดี๋ยวขับเอง
เฮ้ย
มานี่มา พวกเรานั่งพอดีกุ้งนั่งนี่ให้ตั้มนั่งนี่เต็มพอดี
เฮ้ยไม่เอา
ไม่ต้องขับเว้ย
เฮ้ยลง
ลงคนได้นั่งแล้วรถกอล์ฟนะ อะไรนะ
เต็มพอดีของเรา
น้ำตกน้ำตกอะไรนะ
น้ำตกอะไรไม่รู้น้ำพุร้อน
น้ำพุร้อน
น้ำตกร้อนค่ะ
แดดแดดร้อนแล้วน้ำตกยังจะร้อนอีก
อ๋อนี่ไงที่ว่าคนนี้ ดูสิ ตกลงเขาเป็นไหมล่ะ คนขับไม่อยู่
อ๋อ
เอาย้ายเธอมานั่งนี่ดิจะได้เต็มพอดีของเรากรุ๊ปเราพอดี
ไม่เดี๋ยวเขาอาจจะได้ย้ายรถ
ทำไม
ย้ายทำไมอ่ะ
คนขับคนเดียวไง
อ๋อก็ก็ย้ายคนขับมาขับนี่ก็ได้
ไม่ย้าย
เรามาก่อนเราต้องได้ก่อนนะ
ไปเอออยากนั่งรถกอล์ฟอ่ะ
ธรรมดา
อย่าอย่าเร่งนะ
ดีนะมาไวกว่า
ไม่ต้องรอเราใช่ไหม
เฟิร์สมันร้อนขา
เอาเสียรถ
เมื่อกี้มันมีสองคัน
อ๋อมีแบบมีบ้านให้พักเหมือนเหมือนเข้า
เอากุญแจรถไข สตาร์ท
เอาพรเก็บ
ค่ายเลย
เก็บไว้ไหนดีวะ
เหมือนบ้านค่ายเราไปเข้าค่าย
เก็บไว้นี่ก็ได้
เอาใส่กระเป๋าน้องไว้
เฟิร์สเคยไปเข้าค่าย
ใช่เคยแต่ที่โรงเรียน
มา เรามันมันมสองไม่ออกนอกสถานที่
โทรศัพท์เราอยู่ไหนก็ยังไม่เห็น
อยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหน
กับเฟิร์ส กับเฟิร์ส
ที่มีตั้งหลายครั้งที่มันไป
บอกอยู่กับเฟิร์สเหรอ
ฝรั่งเดินมา คิด
เราเราไม่พยายาม
ฝรั่งมันชิวๆไงของเราขี้เกียจ
ถ้ารถก้อนไม่เสียไหม
เดี๋ยว
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ไปกลับเอาเถอะ ให้กุ้งเดินไปแล้วมันกระดับ มา ครีม
เร็วค่ะหนูร้อน
เอา
ปกติไม่ต้องเสียไหม
เสีย
เดี๋ยว
จุดนี้จิตนะครับเดินเท้า
แล้วได้เลย ง่วง
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่เข้าไปคนเดียวยังไป
แล้วถ้ากลับก็รอฝั่งนู้นแล้วก็นั่น
พ่อ
นี่
เลยฮะ
มาแล้วเออ
บอยเขาถอยไป
เอ้ยกุ้ง
บอยเขาถอยไป
เอ้ยยอด ถ้าร้อนเดี๋ยวมันกัด
ไม่ต้องเปลี่ยนชุดให้มันยาก
ไปไหมพ่อ
ฝรั่งก็เดินหุ่นดีเนี่ยกล้าเดินกล้าใส่
เออ
อืม
เป็นเองค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
แถวนี้มีอะไรอร่อยอร่อยบ้างนะพี่
ไปขับรถบัสไปโรงเรียน
จะกินแบบไหนครับอาหารทะเล
ขับง่าย
อาหาร
รถบัสว่าขับไปโรงเรียน
บ้านบ้านส้มตำ
แล้วก็เล็ก
อืมฝั่งนั้นที่เลยมาเมื่อกี้นี้เป็นของ น้องส้มตำที่ผ่านมา นิดเดียวครึ่งกิโลเอง
ได้น้ำไหม ก็ไม่แรง
ถ้าอาหารทะเล
อาหารทะเลต้องไปเดี๋ยวสามโมงก่อน
อืม
เดี๋ยวก็จบจบนี่แล้วเราจะไปไหนก็ต้องถามที่
เป็นไงบ้างครับ น้ำตกร้อน
วัดอะไรนะ อ้าววัดทับเสือไป
เข้าไปในเมืองครับ
แค่นี้เหรอ
ไปในเมืองเข้าแค่นี้
ต้องเข้าไปในเมือง
ไอ้ที่เราผ่านมาใช่ไหม
นี่ก็ไปเอง
ไปก็ไปไม่ไป
แล้วพี่ตีมอยู่ในเมืองหรือนอกเมือง วัดอยู่เอาน้ำ คนละในเมืองมันจะไปอยู่ที่
ถ้าไปอาบน้ำจะเลยไปครับมัน อยู่ฝั่งตะวันตกครับ ถ้าวัดทับเสือก็ถึงก่อนในเมืองประมาณอยู่ห้ากิโล
อืมโอ้ยห้ากิโล
ไม่กับในเมืองนะครับในเมือง
อ๋อ
ในเมืองก็จากนี้ก็ห้าสิบกว่า
แม่สนามเล็กๆเลย
โอ้
อ๋อมี น้ำเด็กเล่นนะมันเปิด โอ้โห
แม่ไม่เดินมา
ร้อน
เอ้ยมีรีสอร์ทด้วย
ก็ร้อน ร้อน
ทำอย่างสวยอ่ะ
เขาให้ลงเล่นได้
เล่นได้ครับ
ไม่บอลเล่นได้อะ
ฝั่งนี้ไม่น้องน้ำครับ
ถึงแล้วครับน้ำพุร้อน
เกลียดเลย ยัง
นี่เดี๋ยวแกก็วนตรงนี้แหละ มันก็ไม่ไกลมากเดินมาก็แป๊บเดียว
สี่ชิดก็พอทน
เออทุ่นเวลาเราเราจะได้ไปหลายที่
เมื่อกี้ตั้งหกสิบ
โอเค
อ่า
ครับ
ครับ
ยาย
ไม่เดินไปดูก่อนไปถนนมาขึ้นถนนได้แล้ว
อืมขอบคุณค่ะค่ะ
ยายตั้ม
ทางไหนก็ได้
ตาโล
หืม
ตาโล อะไรล่ะลงเฟซ
อะไรหลาน
การเบิร์ด
หลานเฟิร์สหลานเฟิร์สน้ำตกร้อนมันร้อนด้วยเหรอ
ไหนน้ำตกอ่ะ ไม่มีด้วย น้ำตกเหรอ่ะอืม
น้ำตกครับ
มีแก้ห้วยมั้ย
น้ำตกร้อนเอาเยิน
แล้วดูถือมาดิ
ก็ไว้ข้างหลังไงบุกไฟไว้ข้างหลังอ่ะโบเออรู้จักถ่ายรูปบ้าง นี่
น้ำตกมันร้อนจริงเปล่า
หืม
อืม
เย่
รถบัง
เย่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 
ไม่ไม่ติด
เย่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 
ไปลงเลย
อุ้ยน้ำคลุน น้ำคลุนคลุนไว้ โอ้น้ำตกมันตกลงทางโน้น
เปลี่ยนชุดอ้วนกางเกงมาอุ้ยกางเกงอยู่ในรถนี่หว่า
เกงใคร
เกงแห้งอ่ะ เกงเปียกอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
ก็บอกให้กางเกงเปียก
ใส่เกงในเลย
จริงเหรอ รถ
ไม่ต้องลงก็ได้ เดี๋ยวจะลง ก็ดูดูเฉยๆไง
ลงลงไปสุ่มๆน้ำดีกว่า
เอาเหรอไปดูว่ามันอุ่นหรือมัน หนาวมันร้อนมันเย็น อ่ะนี่นะ
นี่
ใครจะเฝ้า
ฮะ มาเห็นแม่เฝ้าก่อน กุ้งไม่ลงเลย
เอ้ยไปกุ้งอย่าเพิ่งลง
ใจเย็น
ฮะ ไหนบอกจะไม่ลง
ฮะ
คนแรกเลยใช่
ลงไปถ่ายรูป
ไม่ลงคนแรกเลย ไม่ลงคนแรกเลย ร้อนไหม ฮะ
อุ่นๆอ่ะ
เออว่ะ อุ่นๆว่ะ อุ่นๆอุ่นๆสัมผัสได้เลยอุ่นๆครับ
ร้อนจริงเหรอ เฮ้ยสบายเลยอ่ะ
เออสบายเลยไม่เย็น
สบายเลยอ่ะ
เอาขุ่นแล้วโอ้โหกุ้ง ขุ่นแล้วขุ่นแล้ว
เนี่ยลงไปแช่ตรงนี้
ยอดเลยอ่ะ
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
รถใส่เกงในลงเลย
อย่าแพ้ฝรั่งเมื่อกี้นะเว้ย
ถอดดิโบเหมือนเขา
หนูจะไปถอดที่krabi
เปิดถอดกางเกงดิลูก ถอดกางเกง
นั่งแช่ข้างในนี่สบายมากเลย น้ำอุ่นเนี่ย
แช่แต่ตีนก็ได้
แบบแค่ทั้งตัวเลยอ่ะ แต่แค่ทั้งตัว
แต่แช่ทั้งตัวก็ลงดิ
แล้วกางเกงเปียกอ่ะ
เปียกก็เปียกสิไม่เห็นเป็นไร
ถามแม่
เกงเปียกก็ไปเปลี่ยนกับเกงเปียกนู่นใส่แทน
อ่ะพอพอลงให้ดูก่อน
ก็จะถอดน่ะ
เลยนะ
ก็จะถอดกางเกงอ่ะ
เอาของวางตรงนี้ก็ได้
ซึ่งโอปะตุ้ม ไม่ยอมเปลี่ยนกะจะมาลง จุ่มนี้เลยใช่ไหม น้ำตกร้อน กระบี่ อ๋อตรงนู้นน้ำลึกน้ำขุ่นตรงทางนี้มันซัดใสมา อุ่นใหญ่เลยป้าตุ้ม ห้ามใช้สบู่ยาสระผม ควรแช่น้ำสิบห้า สิบถึงสิบห้านาที เอ้ยยี่สิบถึงเอ้ยสิบห้าถึงยี่สิบนาที
อ่าไม่นี่เลย จะเข้าเหรอเนี่ย
ไม่รู้ลองจะทับรองเท้าครับตรงนี้
นะ
ตรงนี้ก็ได้
เอานี่นะ
เว้ยผ้า
เข้าทำไม
เอ้ยเจอ
หาลงแล้วเหรอ
ลงแล้วมันอ่ะ บอกให้ถอดเหลือแต่กางเกงก็ไม่เอา
อายไปบ้านเลย
อายใคร
อุ่นเท่
นะ อุ่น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 